สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบสี่ เดือนแปด หกแปด เนาะ มาออกกำลังกายอยู่สวนลมณีนาถเนาะ อืม เล่นลูกกลิ้งก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ โอ้ย หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้ย เมื่อย โอ้ย เล่นสปริงต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค้างไว้เนาะ ค้างไว้อย่างเงี้ยสักพัก เวลาปล่อยปล่อยช้าๆอย่างเงี้ย ปล่อยช้าๆนะ เมื่อยอยู่เด้ออย่าว่าบ่เมื่อย <laughs> ต้องจับให้มั่นนะ จับให้มั่น จับให้แน่นเนาะระวังดีดปากเด้อ ระวังดีดปากนะจ๊ะ โอ้ยออกกำลังกายเช้าวันพฤหัสเนาะข้อยมักมาออกยามมื้อเช้ามากกว่ายามมื้อแลงยามมื้อแลงมันร้อนแล้วคนก็หลายบ่มีเวลามานั่งถ่ายคลิปจั่งซี้หรอก คนมันเยอะ อันนี้ก็แบบเฮามาสวนเนาะเราก็ต้องการแบบเวลาส่วนตัวสิมาติดถ่ายติดเขาจั่งซี้ก็เกรงใจเขาเจ้าจั่งซี้นะ อ่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้องพ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับ สวัสดีครับ